สิบ เดือน สิบ ตัดสินชายแดนไทยกัมพูชา เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบสองมุมให้ฟังกันเช่นเคยนะครับ เป็นประเด็นวิวาทะมายาวนานมากนะครับสำหรับชายแดนไทยกัมพูชา สิบ เดือน สิบ นี่ไม่ใช่โปรโมชั่นพิเศษกับแอปต่างๆ ไม่ใช่นะครับ TikTok เองก็มีนะครับ แต่ว่า สิบ เดือน สิบ เนี่ยไทยเราเนี่ยประกาศนะครับให้ เขมรที่เข้ามาลุกล้ำในประเทศไทยนะครับมาตั้งรกรากตั้งแต่สมัยที่มีเขมรแดงใช่ไหมแล้วไทยก็ใจดีให้ให้ความช่วยเหลือแล้วเขาก็มาตั้งรกรากแล้วเขาก็บอกว่า ที่ตรงนั้นเนะเป็นที่ของเขาใช่ไหมแล้วนี้พูดแบบประเด็นแบบสรุปสั้นๆให้ฟังเลยคือมันทำอย่างนั้นได้ยังไงแล้วมาร้องเรียนศาลโลกร้องเรียนคนใหญ่คนโตในโลกให้มาช่วยเหลือหลักฐานมันเห็นชัดเจนใช่ไหมทุกคนแล้วมันก็สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนไทยที่อยู่ในริมชายแดนเพราะว่าเขตชายแดนไทยเราอ่ะมันไม่มีอะไรกั้นสำหรับไทยกับเขมรนะมันที่ติดกันนะทุกคนแล้วมันไอ้มาตรวัดต่างๆเส้นวัดต่างๆมันก็ไม่ชัดเจนแต่จริงๆแล้วก็ชัดนะอืมแต่ว่าผู้นำเขมรอะไรก็ไม่รู้ใช้ประชาชนเข้ามาน่าจะจ้างมาด้วยซ้ำหรือเปล่าเข้ามาทั้งพระเด็กผู้หญิงเข้ามาแบบชุมนุมนู่นนั่นนี่มาสร้างปัญหาให้เราซึ่งวันที่สิบนี้ครับวันนี้นี่เองนะเราอะ แจ้งเตือนเข้าไปครับแจ้งเตือนให้ทุกคนที่ลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยเนี่ยที่มาตั้งรกรากให้ออกไปแปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าเราแจ้งเตือนแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่ออกไปเราจะจัดการขั้นเด็ดขาดได้ใช่ไหมครับทุกคนและทุกคนอยากให้เป็นยังไงเนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยสิครับว่าอยากให้รูปแบบมันเป็นยังไงคือประชาชนและทหารไทยเองก็อยากจะจัดการให้เรียบร้อยแหละครับแต่ฝ่ายการเมืองฝ่ายรัฐบาลเราเนี่ยก็ต้องเห็นถึงประโยชน์ เขาเรียกว่าเวทีโลกเออถ้าเกิดว่ามีการปะทะกันโดยที่ไม่มีเหตุผลเกินไปเนี่ยมันอาจจะส่งผลที่ต้องมาแก้ไขรับตามหลังอีกเยอะมากอันนี้ก็เห็นเห็นใจรัฐบาลเหมือนกันนะครับส่วนเขมรเองไม่ว่าจะอินฟูเขมรหรือว่าใครๆต่างๆมาลงมาลีอะไรอย่างเงี้ยก็ปั่นประสาท fake news กันเยอะแยะเลยแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่า ไอ้ศาลโลกหรือว่าคนใหญ่คนโตของโลกต่างๆมันไม่เห็นความจริงเหรอหรือมันเห็นแค่ผลประโยชน์ที่จะได้จากเขมร คือต้องต้องได้ผลประโยชน์แค่ไหนกับเขมรถึงถึงออกออกตัวรับจีนอเมริกาหรือว่าอะไรหรือเขาต้องการอะไรอยู่เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันใช่ไหมคือจะเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพื่อทิ้งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลยมันก็คงไม่ได้หรือเปล่าอันนี้ก็อาจจะเข้าใจแต่ผลกระทบที่มันได้มากที่สุดก็คือคนไทยครับคนไทยที่โดนครอบครองพื้นที่ของตัวเองอ่ะเออดูชาวบ้านที่ดูในข่าวเห็นไหมชาวบ้านที่เอ่อพื้นที่ของตัวเองโดนเขมรมาลุกล้ำมายึดที่ไปทำมาหากินก็ไม่ได้โดนรังแกอีกต่างหากปล่อยมาอย่างนี้ตั้งหลายปีแล้วแล้วสุดท้ายโดนอะไรไม่ดีต่อเนื่องมาใครไปช่วยชายแดน ก็ไปโดน โดนกระแสไม่ดีจากเอ้ยต้องเปิดเพื่อทำธุรกิจต้องนั่นต้องนี่ปิดไปเถอะใช่ไหมทุกคน ปิดชายแดนไปเถอะทำธุรกิจกับที่อื่นก็ได้มั้งถ้าเกิดว่าเขมรจะกวนส่งขนาดนี้นะครับคือเราเห็นเนาะว่าความจริงเป็นยังไงเราไม่ได้แบบเราคนไทยอ่ะเราจะเข้าข้างคนไทยเองซะส่วนมากอันนั้นก็จริงแต่นี่เราก็พูดถึงความถูกต้องเลยอ่ะตามตามความถูกต้องที่ทุกคนเห็นนะเอาง่ายๆนะไม่ว่าจะเรื่องพื้นที่เรื่องการโจมตีก่อนหลังการยึดปราสาทแบบเอาปราสาทมาเป็นฐานที่ตั้งทั้งที่กฎของของทหารเขาห้ามทำแบบนั้น อะไรใดๆที่เขาห้ามทำเขมรแม่งทำหมด และแต่ไทยก็ต้องยอมเออเข้าใจเข้าใจหัวอกทหารแล้วก็เออคนไทยที่แบบไปแสดงอารมณ์ตรงนั้นนะแต่ว่าคนที่ไปแสดงอารมณ์ว่าทหารไม่ให้เข้าเขตการกักกันตรงนั้นที่ไม่ให้เข้าไปในในเขตที่เขากันไว้อะแล้วไปโวยวายอันนั้นผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับเห็นใจทหารด้วยเนาะเขาก็ลำบากก็เหนื่อยแล้วก็ฝากส่งกำลังใจให้กับประชาชนไทยที่อยู่ในชายแดนด้วยแล้วเรามาดูกันครับว่า วันที่สิบวันนี้พอหมด เขาเรียกว่าข้อกำหนดที่ให้เขาย้ายออกไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคือเขมรเขาจะลุกคือทำอะไรหรือเปล่าหรือจะโจมตีเราไหมของไทยเองก็เตรียมอพยพกันเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเราอาจจะไม่เห็นแบบเอ้ยไทยไปกวาดล้างเลยทันทีนะเพราะว่าพอหมดหมดกฎตรงนี้แล้วปุ๊บแปลว่าอะไรครับแปลว่าเราจะจัดการเคลียร์พื้นที่หรือสิ่งปลูกสร้างต่างๆออกได้ ในทันทีก็อาจจะทยอยรื้อหรือเปล่าใช่ไหมครับแต่มันก็คงอาจจะมีเขมรกวนส่งมาปะทะมานู่นมานั่นมานี่แต่ตอนเนี้ยพอเราแจ้งไปแล้วแล้วถ้าเราทำแบบนั้นเราจะไม่ผิดอะไรไงคราวนี้พวกศาลโลกพวกคนใหญ่คนโตกฎเกณฑ์นู่นนั่นนี่ก็จะไม่สามารถทำอะไรเราได้ก็อยากให้ คนไทยทุกคนใจเย็นๆและก็เข้าใจเข้าใจภาวะในตอนนี้สำหรับผู้นำ และก็ทหารด้วยแล้วกันนะครับฝากส่งกำลังใจให้พี่ๆทหารในชายแดนทุกคนและก็คนใหญ่คนโตของไทยที่ จิตใจดีปรารถนาดีและส่งผลทุกอย่างให้ดีต่อคนไทยทุกคนด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาติดตามครับว่าเหตุการณ์ไทยกับเขมรชายแดนไทยกัมพูชา จะเป็นยังไงต่อจะราบรื่นหรือจะมีปัญหาจะมีศึกสงครามอีกครั้งหรือเปล่าเดี๋ยวเอ็มจะทำบ้านมาอัปเดตให้ฟังครับผมฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจพี่ๆทหารและทุกคนที่เกี่ยวข้องประชาชนทุกคนด้วยอย่างสุภาพนะครับขอบคุณครับ